ยิ่งโตก็ยิ่งสวยจริงๆ สำหรับน้องมิย่า ลูกสาวคนสวยของพีท ทองเจือ เรียกว่าได้พ่อแม่มาเต็มๆ ทั้งหน้าตาและความสามารถลูกๆ บ้านนี้สวยหล่อกันทั้งบ้าน โดยล่าสุดเจ็งวิไลลักษณ์แม่ของน้องมิย่าได้โพสต์คลิปลูกสาวที่แต่งตัวสวยไปออกงาน แถมยังดูดุจเจ้าหญิง เพราะว่ามีหนุ่มถือชายกระโปรงให้ด้วย ซึ่งหนุ่มหล่อหน้าคุ้นๆที่หันหลังนั้น ก็ว่าดูคุ้นๆว่าเป็นใครนั้น ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นน้องโรเตอร์ ลูกชายคนเล็กที่เป็นสุภาพบุรุษถือกระโปรงของพี่สาวให้ตลอดทางเดิน น้องชายดูแลพี่สาวดีมาก ซึ่งแม่แกเขียนแคปชั่นไว้ว่า รักเจ้แหละดูออก กลัวเจ้เหยียบกระโปรงล้ม ลูกๆ บ้านนี้ก็คือนอกจากสวยหล่อกันแล้ว ก็ยังดูน่ารัก และเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นมากจริงๆ น้องมิย่า มีชื่อจริงว่าพิชาทองเจือ เกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นลูกคนกลางของพีท ทองเจือ และเจ็งวิไลลักษณ์ มีพี่สาวคือเซย่านิชดา และน้องชายคือโรเตอร์ไพชยนต์ ปัจจุบันน้องมิย่ากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์ เค พี ไอ เอส International School มิย่า ทองเจือ สนใจงานด้านวงการบันเทิงตั้งแต่เด็ก เพราะได้ตามคุณพ่อไปที่กองถ่ายบ่อยๆ มิย่ายังมีความสามารถในด้านการเดินแบบ โดยเรียนการเดินแบบจากลูกหมี รัศมี นางแบบซูเปอร์โมเดลแถวหน้าในประเทศไทยด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เพราะเธอยังแสดงได้ด้วย และมีผลงานเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกคือ สิบหก ห้า สิบเก้า เดือด เมื่อที่ฉายเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง